ทิดไพรวัลย์มีอึ้งเมื่อมาดามตวงจ่ายค่าตัวแบบสุ่ม หยิบซองไหนได้เงินไปตามนั้น บอกเลยลุ้นหนักมาก ตั้งแต่สึกออกมาก็เรียกได้ว่างานแน่นทุกวันสำหรับทิดไพรวัลย์ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าต่างๆ จัดไลฟ์สดคู่กับเซเลบคนดัง กระทั่งล่าสุดได้ประกบคู่ไลฟ์สดกับมาดามตวงอุบลรัตน์โชติธีรพฤกษ์พิธีกรรายการอาหารที่ได้จัดไลฟ์สดทำอาหารเมนูเด็ด ร่วมกับทิดไพรวัลย์เป็นอาหารตามเทรนด์นั่นก็คือเมนูอาหารสุ่มยอดฮิต ซึ่งบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆ เพราะงานนี้ทิดไพรวัลย์ต้องใส่ชุดเซ็กซี่ทำอาหารด้วย ล่าสุดทิดไพรวัลย์ได้แชร์คลิปขณะรับเงินค่าตัวจากมาดามตวง เล่นเอาทั้งลุ้นทั้งฮาไปตามๆกัน เพราะเป็นการรับค่าตัวแบบสุ่ม มีซองให้เลือก 3 ซอง ซึ่งทิดไพรวัลย์ก็ตัดสินใจเลือกอยู่นาน ไปดูกันสรุปแล้วทิดไพรวัลย์จะได้ค่าตัวแบบสุ่มไปกี่บาท
ค่าตัวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรแม่
ให้เลือก
โอ้ยสภาพ
สุ่ม
สุ่มอาหารไม่พอมีสุ่มค่าตัวด้วย แม่หนูออกรายการมาเป็นร้อยรายการไม่เคยมีรายการไหนที่มีสุ่มค่าตัว
เอาดิ เอา
แม่แล้วถ้าหนูเปิดนั้นหนูเจอซองที่ได้100
ต้องมี
เดียวอ่ะ
ก็ต้องรับไปตามนั้นไง
<laughs> ให้สุ่ม
สุ่ม สุ่ม
นับจากอะไร
นะฮะแล้วแต่อยากได้อะไรก็จับดูว่า
หนูเป็นคนโลภมากหนูขอหนูหนาๆเลย
หนาหนาบางบาง หนาหนาเลย
หนาๆหนูเอาเบอร์3นี่แม่
โอเค
<laughs>
ห้ามเปลี่ยนนะมั่นใจ
เขายังแง้มดูได้ไหม
ไม่ได้ดิเลือกแล้วเลือกเลยห้ามเปลี่ยน
ไม่ได้ อ่ะมาดูกันแม้คนอย่างมาดามตวงไม่โหด ไม่โฉดขนาดนั้นหรอก
ฟาดแน่
แม่โอ้โหตอนนี้เป็นแสนแหละตอนนี้ต้องเป็นแสนนะแม่
แสนสาหัส
ตองหนามากแม่ เดี๋ยวแม่ไปเอาแบงก์กาโม่ที่ไหนมา สภาพล่าสุดแม่
ค่าตัว
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ